สิ้นเลยนะทุกคนเนาะเกี่ยวกับอ่าสาวลาวที่มาสมัครเป็นนักฮ้องอยู่ทางฝั่งไทยนั่นเองนะคะ ทุกคนเป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับคนลาวที่ข้ามมาฝั่งไทยเพื่อมาตามหาฝันอยากจะเป็นนักฮ้องอีหยังต่างๆนานานะคะ เดี๋ยวเราจะมาเว้ากันจ้า สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนทุกท่านเด้อจ้าบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ทั้งฝั่งลาวฝั่งไทย หรือว่าทางต่างประเทศเนาะที่เขามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้ะมื้อนี้นะทุกคนแพรว่าสีมาเว้าเรื่องคำหล้านะคะ ที่ว่ามีประเด็นฮอตเนาะทุกคนยังบ่จบบ่สิ้นทั้งที่น้องคำหล้าได้พาอ่าคณะหมอลำดังหรือว่าหัวหน้าวงเพชรลำเพลินนะทุกคนทั้งที่ผู้ก่อตั้งหัวหน้าวงก็คือ คุณแม่สุภาพนั่นเองทุกคนเนาะที่ผู้เป็นสนับสนุน เป็นผู้สนับสนุนนะทุกคนหมอลำดังระดับประเทศไทย ยกตัวอย่างก็คือหมอลำอ่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะทุกคนเนาะแต่นี้เฮาสิมาเว้าถึงเรื่องน้องคำหล้านะคะ ก่อนที่จะไปหาชมหาฟังแพรว่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้แพรว่านำเด้อจ้าอย่าลืมสนับสนุนน้องแพรวาโดยการดูโฆษณาเบิ่งโฆษณาให้น้องแพรวานำเด้อทุกการดูโฆษณาทุกการกดไลค์กดแชร์ถือว่าเป็นการ support หรือว่าให้กำลังใจน้องแพรวาไปนำโตนั่นเองเนาะพ่อแม่พี่น้องต้องขอโทษขออภัยนะคะนั่งเก้าอี้แบบนี้แล้วหมุนไปหมุนมานะคะ ทุกคนพอดีว่าอ่าเจ้าของเจ้าของบ้านนะคะ ให้เก้าอี้ตัวนี้แพรให้เก้าอี้ตัวนี้มาให้แพรวานะคะ เอาตัวนี้ให้แพรวาพอดีว่า มันนั่งสบายดีนั่นเองนะทุกคนตั้งแต่ที่แพรวาปวดหลังแพรวาก็พยายามหาอะไรมานั่งไม่ให้มันปวดหลังนั่นเองทุกคนโอเคเข้าประเด็นกันเลยนะคะ ว่าทำไมถึงยังไม่จบเรื่องดราม่าถ้าถามความรู้สึกแพรวาที่น้องคำล่าไปผูกแขนกับอ้ายสายฝนนะทุกคนหรือว่าเบาสายฝนที่เป็นยูทูบเบอร์ดังในประเทศลาวมีผู้ติดตามเกือบจะสองแสนคนแล้วนะทุกคน ถามว่าในความรู้สึกแพรวาคิดว่าใช่ไหมเอาจริงๆเลยพ่อแม่พี่น้องแพรว่าบ่ได้ติดตามอ้ายสายฝนแต่แพรว่าก็ฮู้ว่าอ้ายสายฝนเล่าบ่มักแนวน้องคำหล้านะทุกคนถ้าจะให้มาเป็นแฟนหรือว่าให้มาเป็นคนฮัก อันนี้คือเรื่องจริงนะแพรว่าบ่ได้เว้าให้เล่าแต่แพรว่าเว้าในความคิดเห็นในความรู้สึกและในสิ่งที่แพรว่าเห็นนะคะ บุคลิกหรือว่าท่าทางของอ้ายสายฝนกับน้องคำหล้ามันบ่แม่นบุคลิกท่าทางของผู้บ่าวผู้สาวนะคะ ทุกคนมันบ่แม่นบุคลิกท่าทางกิริยาท่าทางของคนที่ฮักกันแบบผู้บ่าวผู้สาวหรือว่าแบบสู่แบบแฟนนะคะ ทุกคนฮักกันในแบบคนหนึ่งที่ มีความสนิทหรือว่ามีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซอยเหลือซึ่งกันและกันในการด้านทำงานของ สาธารณะหรือว่าทำงานเกี่ยวกับออนไลน์หรือว่าเกี่ยวกับอ่ายูทูบเบอร์อย่างต่างๆเกี่ยวกับการฮ้องเพลงอย่างต่างๆทุกคนอาจจะเป็นไปแนวนั้นมากกว่า แต่วิธีที่เห็นผูกคอต่อแขนนะทุกคนจังไดกับบ่แม่นผู้บ่าวผู้สาวจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงและที่จบดราม่าว่าเออบ่ต้องฮับน้องคำหลาเด้อจังสันจังสีนะน้องมีประสบการณ์จังสันจังสีผ่านเรื่องราวมาหลาย มากมายแพรวาขอถามเถอะ อยู่ตั้งอายุยี่สิบกว่าปีมีใครบ้างที่ไม่เคยผ่านเรื่องราวร้อนหนาวมาบ้างคะถามจริงๆมีผู้ใดแน่ที่บ่เคยผ่านเรื่องราวมาทุกคนมีผู้ใดแน่ที่อยู่จนป่านนี้ล่ะ บ่เคยมีผู้บ่าวผู้แพ้วอาจจะไม่เคยมีครอบครัวเป็นตัวเป็นตน หรือว่าอาจจะบ่เคยแบบว่า มีแฟนเป็นตนเป็นโตนะทุกคนถึงขั้นว่าไปอยู่นำกันหรือว่าไปอ่ะมาหาสู่ แต่ก็ต้องมีคนคุยเป็นเรื่องธรรมดาคนเรามีทั้งดีและมีทั้งชั่วนะคะอย่าไปเหมารวมเนาะอดีตมันเป็นเรื่องของวันและเวลาทุกคนอดีตมันเป็นเรื่องที่ มันผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้เรากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเราต้องแก้วันนี้และเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้และพรุ่งนี้ที่จะมาถึงนั่นเองนะคะทุกคนต้องทำให้มันดีที่สุดอันนี้คืออยากจะฝากให้ คิดนะคะคนที่ชอบดราม่านะคุณคนคนอื่นเขาจะไปได้ดิบได้ดีมันโดดาบงดราม่าอะไรล่ะผู้มั่วซั่วไปหมดเลย <laughs> นะทุกคนเนาะพี่ว่าก็เลยเว้านะคะเรื่องเกี่ยวกับดราม่าอะไรก็จะมีบางยูทูบเบอร์หรือว่าบางดารานักฮ้องนะคะที่เพิ่นเว้าเนาะ จริงๆแล้วนะทุกคนต่อให้ อ่าวันวานของน้องคำหลาหรือว่าเป็ดหน่อยกับกาบจะเป็นแนวใดก็แล้วแต่นะทุกคนถ้าว่าปัจจุบันนี้เพิ่นคิดดีเพิ่นทำดีและเพิ่นมีความขยันขันแข็งหรือมีความมานะอดทนที่อยากจะเป็นนักร้องนะทุกคน อยากจะเป็นนักฮ้องหมอลำทั้งสองฝั่งไทยลาว เฮาควรจะเบิ่งณจุดจุดนี้เพราะว่าก็ได้เห็นแล้วทุกคนบ้านซองเฮือนซ่านบ้านซองเพิ่นหรือว่ารถคันสีขาวเออเถอะจอดอยู่ในกลางเฮือน มันก็ต้องมีอยู่แล้วทุกคนไผแน่สิอยากได้แต่ว่าเพิ่นก็ยังบอกเลยว่าเพิ่นยังผ่อนอยู่ยังซื้อบ่เบิดยังใช้บ่เบิดนะคะทุกคน คนเฮาเนาะเมื่อมันความอยากได้มันก็ต้องผ่อนเป็นเรื่องธรรมดาแพรวาก็ยังผ่อนเลยบางสิ่งบางอย่างนะทุกคนถ้าแพรวาอยากได้นะขนาดเงินเดือนเดือนหนึ่งตกตั้งเกือบจะ ละเป็นหมื่นๆแพรวายังต้องผ่อนเลยทั้งที่เราได้เงินเดือนทุกเดือน เพราะว่าบางครั้งอะทุกคนเฮาบ่จำเป็นต้องเอาเงินไปฟุ่มเฟือยกับบางสิ่งบางอย่างที่แบบว่า อ่า เฮายังมีต้องแนวอื่นต้องเฮ็ดหลายอย่างนะคะทุกคนเนาะคนที่เว้าให้น้องคำหลาเนาะ และบางคนก็บอกว่าอ่าจริงๆแล้วอ่ะ อ่า น้องอ่ะบ่ได้ใส่ซื่อบ่ได้น่าฮักเนาะทุกคน อันนี้คือเรื่องราวเฮาเฮาเฮาบ่ฮู้นะทุกคนมันเป็นสิ่งที่เฮาบ่ฮู้และเฮาบ่เห็นเนาะเฮาก็ต้องเบิ่งกันต่อไปยาวๆนะทุกคนเบิ่งกันยาวๆนะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าอย่างที่แม่ว่าบอกอะเนาะเรื่องที่ผ่านมามันจะบ่มีวันที่จะแก้ไขได้แต่ว่าเฮาจะแก้ปัจจุบัน ให้มันดีที่สุดแค่นั้นเองอย่างเช่นเรื่องผู้บ่าวผู้แพรวนะทุกคนว่าน้องมีประวัติจังสันจังสี่บ่ดีนะทุกคนคือคนเฮานะทุกคนอยู่กับสาธารณะเนาะมันต้องยิ้มแย้มแจ่มใสมันต้องพูดคุยปะ อาพบปะสังสรรค์กับผู้คนเป็นเรื่องธรรมดาจะให้เข้าไปอาบวชชีในวัดได้หรอที่แบบว่าบ่ให้เว้ากับผู้ชายหรือว่าบ่ให้เว้ากับไผบ่ให้แบบว่าอ่าละเริงหรือว่ามีอ่าเกี่ยวกับ อิหยังที่บันเทิงเจริญใจนะทุกคน อย่างเช่นนะ ที่เพิ่นไปอ่ะ หันไปนี่นะทุกคนเนาะ เพราะว่าเฮา เฮ็ดงานด้านใดล่ะทุกคนเฮ็ดงานเกี่ยวกับเพลง จะให้เขาไปเทศนาเรื่องธรรมะ มันสิเป็นไปได้บ่ทุกคน เฮ็ดงานเกี่ยวกับสื่อ หรือว่าเกี่ยวกับอ่าผู้คนมากมายจะให้ไป อ่านุ่งขาวห่มขาวเหมือนเมสซี่สิได้บ่พ่อแม่พี่น้องเนาะที่บางคนบางท่านบอกว่าน้องแต่งตัวโอเวอร์เกินไปแต่งตัวสวยหรูอ่าดูแพงอย่างต่างๆนานาแล้วจะมาบอกว่าเป็นคนแบบว่าอ่าชีวิตขัดสนยากจนบ่มีเงินบ่มีคำ อ่าส่งเสียให้พ่อให้แม่บ่มีเงินบ่มีคำที่จะผ่อนรถผ่อนหยังต้องอ่าแบกหน้าแบกตาข้ามน้ำข้ามทะเล มาเพิงอ่าพาคนไทยหรือว่ามาสมัครฮ้องเพลงในอ่าอยู่ในประเทศไทยสั่งห้ามบ่ให้เขารับ โอ้โหคนแบบนี้คิดได้ยังไงทุกคนคิดได้ยังไง เอาส่วนไหนคิดนะคะทุกคนหัดกินปลาบ้างนะ <laughs> จะได้มีความคิดที่ดีขึ้นนะพ่อแม่พี่น้องเนาะอันนี้คือเดือดนะ เดือดจริงๆนะทุกคนเห็นแล้วแบบโอ้ เจอคอมเมนต์นี่ละนักนะทุกคนว่าน้องไปเฮ็ดงานจังสันจังสีนะทุกคนไปเป็นอ่าผู้จัดคงจัดการอิหยังต่างๆนานาคือ เฮาบ่ฮู้เบื้องหน้าเบื้องหลังนะทุกคนเอาเป็นว่า support คนลาวนำกันเถอะนะอ่ะคนถ้าว่าเป็นคนลาวที่เว้าให้กันก็ได้เนาะ จงอย่าอิจฉาริษยาขนาดแพรวานี่แพรวาสารภาพเลย ว่าแพรวาบ่เคยรู้จักน้องคำหล้าหรือว่า น้องเป็ดน้อยกับกาบเลยเอ้าบ่เคยรู้จักนะทุกคนจนกระทั่ง เอฟ ซี แนะนำให้แพรวาว่า แพรวามีสาวลาวนักร้องสาวลาวมาจากฝั่งลาวมาสมัครฮ้องเพลงอยู่ในอ่าวงสาวน้อยเพชรบ้านอ่าแพงแพรวาถึงได้รู้ว่าเอ้า มีด้วยเหรอแม่นสันบอกแพรวาว่านี่นะทุกคนโอ้ยคือมีความสามารถแท้คือเก่งแท้แพรวาลึงเขาไปและพ่อแพรวาได้เขาไป แต่ไปเห็นท่าทางบุคลิกของน้องนะทุกคนและก็ได้ไปตามเบิ่งผลงานเพลงโดยที่เพิ่นเอาไปโคก็คือเมียอายปะน้องอาสาฮับเอา ยาสู่เศร้าเด้ออายคนหล่อแพรวาฮ้องบ่ได้ทุกคน จักหน่อยเนื้อเพลงเขาสิผิดสิเพี้ยนนะคะเดี๋ยวเพลงเขาสิขายบ่ออกพ่อแม่พี่น้อง เนาะแล้วก็กับเพลงที่เอาเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งไป cover นะทุกคนก็คือเพราะจับใจแพรวาก็เลยได้ติดตามผลงานน้องมาตลอด อันนี้คือเรื่องจริงเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วแพรวาเป็นคนที่ชอบฟังเพลงมากนะทุกคนแต่ว่ามีคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเพลงแล้วเราทำแล้วมันดีมันตอบโจทย์นิดๆหน่อยๆก็ว่าไปก็เลยอยากจะทำไปเรื่อยๆนะทุกคนก็เลยอยากจะมาแสดงความคิดเห็นอีก ความคิดเห็นหนึ่งเนาะระหว่างน้องคำหลากับอ้ายสายฝนนะทุกคนแพรวาบอกเลยว่าอ้ายสายฝนสไตล์เราหรือว่าแนวเราบ่แม่นน้องคำหลานะคะทุกคนเราอาจจะชอบ อีกแบบที่เราบ่คาดคิดก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าอ้ายสายฝนเราเป็นคนที่ น่ารักสดใสร่าเริงสเปคเราคงบ่แม่นน้องคำหลาแน่นอนแต่จะเป็นคำว่ามีความรู้สึกดีต่อกันคือเป็นแบบว่าอ้ายเอื้อยน้องหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าฮักแพงกันในแบบที่เราเคย อยู่ร่วมกันเคยช่วยเหลือกันเคยแบบว่าอ่าบีแบ่งบีแบ่งปันกันมีแนวอยู่แนวกินแบบนั้นเองนะทุกคนอย่างเช่นก็คือน้องลินดานะคะอันนี้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะที่แพรว่าได้กล่าวผิดได้เอ่ยชื่อน้องลินดาผิดนะทุกคนที่จริงอ่ะแพรว่าก็ฮู้ว่าเป็นน้องลินดาแต่ว่าบังเอิญอ่ะมันเว้าผิดแค่นั้นเองนะทุกคนก็ เป็นคนที่แบบว่าสติสตังบ่ค่อยดีปานใดอย่าถือสาแพรวาเลยเนาะทุกคนบอกผิดๆถูกๆเป็นเรื่องปกติของสไตล์แพรวานั่นเองเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคเด้อจ้าเนาะคลิปนี้ อี พี น้องแพรวาก็ต้องขอจบลงแค่เพียงเท่านี้เด้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศเด้อที่เขามาติดตามรับชมรับฟังชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะทุกคนมีความคิดเห็นแนวใดได้รับชมรับฟังคลิปนี้แล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อขอบคุณหลายๆจ้าสวัสดีค่ะ